หน่วย บ้านนี้มีรัก เรื่องส่วนประกอบของบ้านและห้องต่างๆภายในบ้าน
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องมันช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
บ้านคือที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ให้ความรัก ความอบอุ่น ความปลอดภัย เป็นศูนย์รวมของสมาชิกทุกคนภายในครอบครัว ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข และมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ส่วนประกอบของบ้านมีดังนี้ค่ะ 1. หลังคา 2. ฝาผนังหรือตัวบ้าน 3. หน้าต่าง 4. ประตู 5. เสาบ้าน เดี๋ยวเรามาดูห้องต่างๆภายในบ้านกันนะคะว่ามีห้องอะไรบ้าง 1. ห้องนอน เป็นห้องที่ใช้นอนหลับพักผ่อนในเวลากลางวันหรือเวลากลางคืน 2. ห้องน้ำ เป็นห้องที่ใช้อาบน้ำ ทำความสะอาดร่างกาย และขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย 3. ห้องครัว เป็นห้องที่ใช้ทำอาหารและรับประทานอาหาร 4. ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น เป็นห้องที่ใช้สำหรับรับแขกที่มาเยี่ยมเยียน หรือใช้ทำกิจกรรมยามว่างร่วมกันภายในครอบครัว เช่น การดูโทรทัศน์ การฟังเพลง การสนทนาพูดคุยกันภายในครอบครัว และการทำกิจกรรมอื่นๆภายในครอบครัวค่ะ ก่อนจบคลิปนี้เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ และลองสำรวจบ้านของตนเองว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง และมีห้องอะไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ครูเชอรี่พอแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ